น่ากินบ่จ้า แล้วล่ะจ้า ได้จานพอดีจ้ะ ไก่ เป็ด ไก่ย่วง ตัวงามๆ เลยไก่ เก็บใบบักกูดพี่น้อง เก็บใบบักกูดไปใส่ก้อยเห็ด เบิ่งไก่ พู้น เสียงดีค่ะ <laughs> ตาผู้ เก็บบักเขือไปกินกับก้อยเห็ด หน่วยกล้วยพี่น้อง <laughs> พายไปทั่วเลยเด้อนี่ ฟังเสียงห่านเสียงไก่พี่น้อง เอาเห็ดมาหั่นพี่น้อง ใส่พริกป่นพี่น้อง ใส่ปลาแดก ง่ายๆ จ้ะ กะเอา ใส่น้ำปลา เบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ กำลังนึ่งข้าวพี่น้อง ใส่บักนาว ข้าวคั่วพี่น้อง เสียงผู้เฒ่าเว้ากันพี่น้อง ใส่ชูรส ใส่ผักลงไปจ้ะ ชีต้นหอม ใบบักกูด อวดตัวน่ากินละพี่น้อง นี่ละจ้ะ ลาบเห็ดขมจ้า น่ากินบ่จ้า ชิมเบิ่งแซ่บๆ พี่น้อง ตักเสิร์ฟจ้า ได้จานหนึ่งพอดีครับ น่ากินบ่จ้า แล้วล่ะจ้า ได้จานพอดีจ้ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า สวัสดีทุกคนเป็นทางการจ้ะ ลุยกันเลยจ้า เดี๋ยวตอนบักใหญ่เลย <laughs> เบิ่ง นกสิซิมให้เบิ่ง มาเด้อพี่น้อง สู่ผู้สู่คน คลิปนี้นกก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้า นกฝากชม ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า นี่ล่ะจ้า ลาบเห็ดขม ไปกันเด้อจ้า ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย